สวัสดีครับ วันนี้มาซ่อมเครื่องควบคุมรั้วไฟฟ้า อาการหลอดไฟติด แต่ว่าไฟสูงไม่ออก เดี๋ยวมาตรวจเช็คกันครับ ก็ใช้ไขควง ไขควงมีฉนวนนะครับ ทดสอบ ไฟไม่ออกไฟสูงไม่ออก อ่า ไฟสูงไม่ออกก็เกิดจาก วงจรสร้างความถี่ป้อนให้ flyback หม้อแปลง flyback หม้อแปลงไฟสูง ความถี่ไม่ออก วงจรสร้างความถี่ก็ก็จะเป็นพวก R พวก R แล้วก็ อ่า S C R เราก็มาเช็คพวก resistor หนึ่งเมกอาจจะขาด หนึ่งเมกก็จะเป็นกลุ่มนี้อันนี้เป็นหนึ่งเมกต้องปลดออกมาวัดครับมาวัด อ่า หนึ่งเมกต้องปลด วัดในปริ้นไม่ได้ครับ วัดได้ หนึ่งจุดห้า เมก น้ำตาลดำเขียว เป็นหนึ่งเมก เมื่อกี้วัดได้ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ครับ มาดูวิธีการอ่านค่า R ห้า แถบสี เป็นตัวความต้านทานหรือ resistor ที่ช่างเรียกว่า R ตัวนี้มีห้าแถบสี คือน้ำตาล ดำ ดำ เหลือง น้ำตาล ตัวสุดท้ายเป็นสีน้ำตาลเป็นจะมีระยะห่างจากสีเหลือง ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะเริ่มนับจาก น้ำตาลดำดำเหลือง เป็นค่าความต้านทาน ทีนี้เรามาอ่านค่า R ตัวนี้ว่าค่าเท่าไหร่ เราก็ นับจากตรงนี้ครับ น้ำตาลดำดำเขียว อ่า เหลืองครับ น้ำตาล ดำดำเหลือง วิธีการวิธีการอ่าน ค่า R ให้ไวก็คือ ให้อ่านแถบที่สี่เลยครับ แถบที่สี่ก็คือตัวคูณ ตัวคูณศูนย์ สีเหลืองก็คือสี่ ก็คือเอา เอาตัวคูณไปคูณก็คือเอาศูนย์สี่ตัวไปเติม ไปเติมแถบสี สามแถบด้านหน้าก็คือ น้ำตาลดำดำน้ำตาลก็คือ หนึ่งศูนย์ศูนย์ เติมด้วยสี่ศูนย์สี่ตัว เติมด้วยศูนย์สี่ตัว ก็จะได้ หนึ่งล้าน โอห์ม หนึ่งล้านโอห์มก็คือหนึ่งเมก ทีนี้มาดูการอ่านค่า R สี่แถบสี ก็จะเหมือนกันครับ ก็เป็นน้ำตาล ดำ เขียว สีทอง สีทองคือเปอร์เซ็นต์ จะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้เราก็ มาใช้วิธีการเดิมคือการอ่านให้ไว อ่านให้ไวคือ เราจะต้อง มาดู สีที่สาม เป็น สีเขียว สีเขียวก็คือห้า ห้าตัวคูณก็คือ เอาศูนย์ไปเติม ข้างหน้า คือน้ำตาลกับดำ เติมด้วยศูนย์ห้าตัว มันก็จะได้ค่าเป็น หนึ่ง เติมศูนย์ไปอีกห้าตัว สิบเติมศูนย์ไปอีกห้าตัว ก็จะได้เป็น หนึ่งล้านโอห์ม หนึ่งล้านโอห์ม ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งเมก R ที่ตัวเครื่อง จะเป็น R สี่แถบสี เป็น R ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้จะเกรดดีกว่า ค่าคาดเคลื่อนจะน้อย ผมสั่งมาเป็นพิเศษ เดี๋ยวก่อนเราจะประกอบ เดี๋ยวมาวัดไฟก่อน ไฟ หกร้อยโวลต์ ไฟหกร้อยโวลต์ที่ป้อนมาจาก วงจรทวีแรงดัน ก็จะเป็น C ตัวใหญ่ C ตัวใหญ่ หกร้อยโวลต์มีไหม ก็ได้ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ก็ถือว่าได้ครับ C ตัวใหญ่ก็คือ C ตัวนี้ครับ เป็นตัวฟิลเตอร์ไฟหกร้อยโวลต์ จากวงจรทวีแรงดัน เปลี่ยน อาร์ หนึ่งเมกยืดก็ไม่หาย ก็มาวัด ขด ลวดไฟออก Secondary มี ไม่ขาด ขดลวด Primary ก็ไม่ขาด เปลี่ยน อาร์ หนึ่ง เมกแล้วไม่หาย ก็มาเช็ค วี อาร์ ครับ วี อาร์ วี อาร์ ก็หนึ่งเมกเหมือนกัน เป็นเส้นสีขาว เส้นสีขาวหนึ่งเมก ตั้งค่าโอห์ม วัด วัดไม่ขึ้นครับ วัดแล้วไม่ขึ้น ยัง เครื่องนี้เป็นออโต้ มันจะ มันจะวิ่งหา แสดงว่า ไม่ขึ้นปกติมันจะขึ้นค่าโอห์ม หนึ่งเมก นี่เป็นตัวดี วัดขาหนึ่งกับขาสอง หนึ่งเมกครับ ขาสาม หนึ่งเมก แล้วหมุนหมุนซ้าย หมุนซ้าย แล้วก็วัดขาหนึ่งขาสอง สองร้อยหกสิบห้า เค ขาหนึ่งขาสาม ได้หนึ่งเมตรครับ ตกลงเป็น วี อาร์ ขาด มาสรุปอาการเสีย อาการเสีย หลอดไฟติด แต่หลอดไฟไม่กระพริบ ไฟสูงไม่ออก ก็เกิดจาก ตอนแรก ตอนแรกได้เปลี่ยนตัวนี้ครับ เป็น อาร์ หนึ่ง เมก เป็น อาร์ หนึ่ง เมก ต่อเข้ากับหลอดไฟไปเข้า ขาเกตของ เอส ซี อาร์ ยืดค่า จากหนึ่งเมกเป็น หนึ่งจุดห้า เมก เปลี่ยนแล้วไม่หาย ก็มาเปลี่ยน วี อาร์ วี อาร์ ตัวนี้ครับ เป็น วี อาร์ ปรับความเร็ว ปรับความเร็วของคลื่น ที่ป้อนให้กับ หม้อแปลงไฟสูง วี อาร์ ขาด วี อาร์ ขาดทำให้ไฟป้อน ผิดปกติ ไฟป้อนขาเกตผิดปกติ ก็เปลี่ยน วี อาร์ แล้วเครื่องใช้ได้ เดี๋ยวมา มาดูหลักการทำงานของ การสร้างคลื่นให้กับ วงจร สร้างไฟสูง ก็มาดูวงจร ส่วนสร้างพันสร้างคลื่นให้กับ หม้อแปลงไฮโวลต์ ตรงนี้ครับ <coughs> ตัวนี้เป็นหม้อแปลงไฮโวลต์ หม้อแปลงไฮโวลต์จะมีหน้าที่เหนี่ยวนำ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า จากขด primary หรือว่า ปฐมภูมิ ให้กับหม้อแปลงขดไฟออก secondary หรือทุติยภูมิ โดย ขดลวดขดลวดไฟเข้า ขดลวด primary ก็จะมีจำนวนรอบน้อยกว่า ส่วนขดลวดไฟออก คือ secondary จะมีขดจำนวนมากกว่า ก็ ยิ่งรอบมากขึ้นโวลต์ก็ยิ่งสูงขึ้น ทีนี้เรามาดูว่า ไอ้วงจรสร้างไฟแรงสูงเกิดขึ้นได้ยังไง ก็เริ่มต้นจากตรงนี้ครับ C ตัวเนี้ย วงจรทวีแรงดัน สร้างไฟ ดี ซี ห้าร้อยสามสิบ โวลต์ให้กับ C ตัวนี้แล้ว ไฟบวก ห้าร้อยสามสิบ โวลต์ก็จะผ่านหม้อแปลง หม้อแปลงไฮโวลต์ มารอ ที่ขา เอส ซี อาร์ อีกเส้นหนึ่ง ก็จะมาผ่าน วี อาร์ ผ่าน อาร์ หนึ่ง เมก แถบเนี้ยมาผ่าน ไดแอกป้อนขาเกต เอส ซี อาร์ เมื่อไฟมีมีไฟ B บวกป้อนขาเกต เอส ซี อาร์ ก็จะทำให้ เอส ซี อาร์ on on คือต่อวงจรก็จะเป็นเหมือนสวิตช์ครับ ก็จะต่อไฟมาลง ขาลบของ C ตัวเนี้ย C ไฟห้าร้อยสามสิบโวลต์ เขาก็จะ on จน C ตัวเนี้ยคายประจุหมด พอคายประจุหมดแล้ว วงจรทวีแรงดันก็จะสร้างไฟขึ้นมาใหม่ ได้ไฟห้าร้อยสามสิบโวลต์ ก็ จะเริ่มขั้นตอนเดิม ก็ไฟก็จะผ่านขดลวด มารอที่ขา เอส ซี อาร์ อีกเส้น ก็ จะไปป้อนขาเกต on ใหม่ ต่อวงจรไฟไปไปครบวงจรที่ขาลบของคอนเดนเซอร์ตัวใหญ่ ทำวนซ้ำอย่างนี้ไปเรื่อย มันก็เลยเกิดขึ้น เกิดขึ้นก็คือความถี่ สร้างพันให้กับสร้างความถี่ให้กับหม้อแปลง เมื่อหม้อแปลง มีไฟเอ่อมีคลื่นเกิดขึ้นที่หม้อแปลง หม้อแปลงตัวนี้ก็จะเกิดสนามแม่เหล็ก สนามแม่เหล็กก็จะมีการจากขด primary ขดไฟเข้า ก็จะเกิดสนามแม่เหล็กข้ามขดไปที่ขดไฟออก secondary โดยขดไฟออกจะมีจำนวนรอบมากกว่าขดไฟเข้าอืมหลอดไฟกระพริบแล้วครับ ลองปรับดู ปรับความเร็วได้ก็ซ่อมเสร็จก็มาลองเครื่อง
Yeah, welcome.
ปรับความเร็วได้ หมุนซ้าย ความเร็วต่ำ หมุนขวาความเร็วสูง เทสด้วยไขควง ไขควงยาว ครับ เครื่องใช้ได้ปกติ สรุป วี อาร์ ขาด อาร์ หนึ่งเมตร ยืด ครับ ขอบคุณครับที่รับชม